สวัสดีครับผมนะเช้าวันอาทิตย์วันนี้ครับผมวันที่7สิงหาคม2565นะครับขออนุญาตมาอัปเดตนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่านะครับประจำเดือนสิงหาคมนี้ทั้ง3กลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดนะครับจนถึง6ขวบนะที่ใครได้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับผมก็จะมาอัปเดตกันรวมถึงนะครับผู้สูงอายุนะครับผู้พิการด้วยประจำเดือนสิงหาคมนะครับตามปฏิทินเลยก็คือวันที่10สิงหาคมนะครับในส่วนของผู้สูงอายุนะครับถ้าพูดถึงในส่วนของเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับก็จะได้รับ2เบิ้ลเดี๋ยวก็มาดูกันว่าได้รับกี่บาทนะครับถ้ารวมกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเริ่มจากเด็กแรกเกิดเนี่ยนะครับผมตามที่หลายท่านได้รับทราบข้อมูลนะเด็กแรกเกิดนะครับผมถ้าเรายื่นแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการตรวจสอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับในเรื่องของการเข้าไปเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับโดยใช้2ส่วน ส่วนแรกเนี่ยนะครับท่านก็จะระบุนะครับในเรื่องของนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียนนะครับตามด้วยระบุในเรื่องของนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเด็กนะครับแล้วก็จะมีรหัสรูปภาพยืนยันเนี่ยท่านก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดค้นหานะครับก็จะขึ้นสถานะข้อมูลของท่านนะครับในกรณีที่เราดำเนินการยื่นแล้วนะครับหรือท่านจะนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าตรวจสอบได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับผ่านระบบ Android หรือว่า iOS นะครับเพราะฉะนั้นนะครับปฏิทินนะครับกลุ่มเด็กแรกเกิดที่ได้รับการช่วยเหลือซึ่งก็ต้องบอกว่าต่อเนื่องแล้วกันนะจนถึงนะครับ6ปีเนี่ยนะครับผมนะทางด้านของปฏิทินเนี่ยนะครับก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าประจำเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะโอนเข้านะครับผมนะวันพุธที่10สิงหาคมนะครับนะโอนเข้าให้600บาทนะอันนี้ก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการรับได้นะครับในวันที่10สิงหาคมนะครับนี่คือกลุ่มที่1นะครับในส่วนของกลุ่มที่2นะครับก็ขออนุญาตนะครับแบ่งปันในเรื่องของเบี้ยความพิการเลย ในส่วนของเบี้ยความพิการนะครับตามที่รายท่านติดตามข้อมูลนะครับก็จะมีการโอนแล้วก็แบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะซึ่งก็จะมียอดการโอนเนี่ยนะครับ800จนถึง 1,000 บาทนะครับในกรณีที่กลุ่มแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเด็กนะอายุต่ำกว่า18ปีแล้วก็มีบัตรผู้พิการด้วยนะครับอันนี้ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าให้ปกติ 1,000 บาทเลยนะครับ 1,000 บาทเลยอันนี้ก็ไปตรวจสอบกันนะครับเหมือนเดิมนะครับในส่วนของกลุ่มที่2นะครับก็คือว่านะครับมีบัตรประจำตัวผู้พิการ และที่สำคัญครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับการโอนเงินเข้าให้เนี่ยเป็น2รอบนะครับรอบแรกก็คือวันที่10นะครับสิงหาคมนะฮะอันนี้โอนเข้าให้800บาทปกตินะครับแล้วก็นะในส่วนของการโอนเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับในวันที่22สิงหาคมอีก200บาทเพราะฉะนั้นผู้พิการนะครับที่มีนะครับบัตรผู้พิการแล้วก็มีบัตรคนจนรวมแล้วก็จะเป็น 1,000 บาทนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มที่2ส่วนกลุ่มที่3นะครับอันนี้ก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับแต่ว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับซึ่งอายุ18ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะได้รับนะครับในการโอนเข้าบัญชีนะ800บาทนะครับสำหรับกลุ่มที่3นี้นะครับเอาละนี่ก็เป็นลักษณะของนะครับเบี้ยความพิการที่นะครับผมมีการโอนเข้าให้นะครับต่อมานะครับผมก็ต้องบอกว่านะสำหรับในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับที่รายท่านนะครับอายุ60ปีขึ้นไปนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจ่ายเป็นขั้นบันไดนะอันนี้ที่รับเป็น2ช่วงหรือเขาเรียกว่ารับเป็น2เบิ้ลสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับเบิ้ลแรกนะครับผมก็ต้องบอกว่าได้รับปกตินะครับในวันที่10สิงหาคมอันนี้ก็ตามช่วงอายุนะครับท่านซึ่งก็จะได้รับนะครับตามช่วงดังนี้นะอายุ 60 ถึง 69 ปีก็จะได้รับนะครับในเรื่องของการโอนเข้าบัญชีปกติหรือนะครับไปรับด้วยตนเองนะครับผมนะก็จะได้รับ600บาทนะครับในส่วนของอายุ 70 ถึง 79 ปีนะครับผมอันนี้ก็จะได้รับ700บาทนะครับในวันที่10สิงหาคมนี้นะครับอายุ 80 ถึง 89 ปีนะครับได้รับ800บาทนะครับแล้วก็อายุ90 ปีขึ้นไปได้รับ100บาทนะอันนี้เขาเรียกว่าเบิ้ลแรกที่มีการจ่ายหรือได้รับปกตินะครับทีนี้พูดถึงเด้งที่2สำหรับนะครับผู้สูงอายุในเดือนสิงหาคมนะครับผมก็จะมีการโอนเงินเข้าให้แล้วก็ไปรับเองนะครับเหมือนเดิมนะแล้วแต่ว่ากลุ่มท่านนะได้รับเงินแบบไหนในประจำวันที่19สิงหาคม 2565 ซึ่งนะครับก็แบ่งเป็นนะครับขั้นบันไดเหมือนเดิมถ้าอายุนะครับ60ถึง69 ปีอันนี้ก็จะได้รับ100บาทนะครับอายุ70ถึง79 ปีนะครับได้รับ150บาทอายุ80ถึง89 ปีได้รับนะครับ200บาทแล้วก็อายุ90 ปีขึ้นไปได้รับ250 บาทนี่นะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับกลุ่มผู้สูงอายุนะที่บอกว่าได้รับนะครับ2เบิ้ลถ้ารวมกันนะครับผมในวันที่10สิงหาคมแล้วก็วันที่19สิงหาคมนะครับกลุ่มอายุ 60-69 ปีก็จะได้รับนะครับรวมประจำเดือนสิงหาคมเนี่ย700 บาทนะครับกลุ่มอายุ 70-79 ปีนะครับ850 บาทนะครับกลุ่มอายุ 80-89 ปีได้รับรวม 1,000 บาทแล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับสูงสุดรวมกันแล้ว 1,250 บาทนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าอัปเดตกันสำหรับนะครับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางประจำเดือนนะครับสิงหาคมนะก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับในส่วนของเดือนหน้านะครับเดือนกันยายนนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าที่หลายท่านติดตามข้อมูลข่าวสารสำหรับนะครับในเรื่องของการโอนเงินนะครับซึ่งนะครับถ้ามีจำแนกแบ่งปันเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่1กันยายนนะถึงเดือนตุลาคมก็มีการอนุมัติวงเงินนะครับตามที่แบ่งปันไปนะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับก็จะมีการโอนเงินเข้าให้เดือนละ200บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ200บาทก็แบ่งออกเป็นเดือนกันยายน200เดือนตุลาคม200รวมแล้วก็เป็น400บาทนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ใช้นะครับผ่านบัตรประชาชนอันนี้ก็เช่นเดียวกันได้รับนะครับเดือนละ200บาทนะครับก็คือเดือนกันยายนนะครับ200และเดือนตุลาคม200รวมแล้วเป็น400บาทนะครับผมนะในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับผมอันนี้ก็800บาทตลอดระยะเวลา2เดือนนะครับอันนี้ก็บริหารจัดการนะครับคนใหม่ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับผมนะเหมือนเดิมแล้วก็ดำเนินการนะครับติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนตาม step เลยนะยังไงไปดูรายละเอียดที่ช่องเราได้ส่วนคนเก่านะครับผมก็อย่าลืมนะครับในเรื่องของการยืนยันรับสิทธินะเขาจะมีข้อความนะครับผมแจ้งเตือนมาให้ท่านเนี่ยเข้าไปนะครับในการยืนยันนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็ดำเนินการใช้ครั้งแรกซึ่งก็มีการกำหนดนะครับให้ท่านรับทราบอยู่แล้วว่านะครับครั้งแรกต้องใช้ก่อนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ามาแจ้งอัปเดตกันนะครับในเดือนกันยาตุลานะครับผมภาพประมาณนี้นะครับและถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวกลับมาแบ่งปันอัปเดตกันนะครับวันนี้ภาพประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับวันที่10สิงหาคมก็ดำเนินการรับปกตินะครับ3กลุ่มใหญ่ๆนะกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึง6ขวบนะครับกลุ่มผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและก็กลุ่มผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการนั่นเองภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ